ของเราในวันนี้ครับก่อนอื่นถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับทั้งทางเอาละครับทุกท่านครับก่อนอื่นที่จะ
ในนามของกระทรวงพาณิชย์และสำนักงานขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาอำเภอนะคะ ครั้งแรกก็คือที่อำเภอเมืองพังงาค่ะ ครั้งที่สองนะคะ ที่อำเภอตะกั่วป่าค่ะ และครั้งที่สามค่ะ ที่อำเภอท้ายเหมืองนะคะ
ท่านนะฮะวันนี้ก็เอ่ยภาพรวมไป วันนี้ก็ขอแสดงความยินดี และก็ขอชื่นชม ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับ ที่ได้จัดโครงการที่ดีๆขึ้น แล้วก็เชิญผู้ว่าจังหวัดมาเป็นประธานในการเปิดวันนี้ก็ด้วยความยินดีหวังว่างานดังกล่าวจะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกประการ ในโอกาสนี้ผมขอเชิญชวนให้พี่น้อง
2 1ขอเสียงปรบมือดังๆครับและนี่คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ สำหรับโครงการพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์หรือช่วงตกหรือช่วงเปิดของเขา ขายได้นะที่เป็นผ้าไม้นะครับ ท่านบอกท่านแวะมาอุดหนุนนะครับ นี่ฮะมีนางแบบมีกองผ้าพิมพ์สำเร็จนะครับก็ราคาจะย่อมเยาสามารถขายได้นะครับเขียนด้วยขี้ผึ้งเมืองไทยจริงๆแต่นี่เป็นพิมพ์ลาย นะครับ ส่วนด้านขวามือก็ศาลาไทยครับที่เป็นปลูกไทยที่มีคุณภาพปลูกในเขานะครับ ก็เรียกว่านะครับในฐานะเป็นประธานในพิธีเปิด ถ้าแบบ7 โลกิโลนะหนักเลยทีเดียว ท่านผู้ว่าก็จะมามอบให้นะครับ ท่านมามอบให้นะครับ ก็ยังมียังทันอยู่วันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้นะครับช่วงสินค้าลดราคาเพื่อประชาชนจะเป็นช่วงสุดท้ายของวันนี้ในรอบ 18 นาฬิกาพรุ่งนี้เราจะมาเริ่มกันใหม่มีทั้งหมด3รอบคือ 10 นาฬิกาเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาช้อปปิ้งต้องช่วยหิ้วเลยนะครับ อวยพรอวยชัยให้ขายดีนะครับวันนี้ถือว่าคึกคืนมากครับขนาดเป็นวันแรกนะครับมีทองสินค้าลดราคาเพื่อประชาชนด้วยนะครับ3ช่วงเวลาครับคือ 10 นาฬิกาตั้งแต่ตอนเปิดงานเลยนะครับแล้ว ก็เรียกว่ามาอุดหนุนกันสร้างขวัญกำลังใจสร้างความสุขนะครับให้กับพ่อค้าแม่ค้าในแต่ละบูธครับ อันนี้ใครจะตามรอยชิมก็ได้นะฮะ วันนี้ใครเห็นอยู่ก็